สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRAEMAI Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะ แพรจะพาทุกคนนะคะ room tour นะคะ ห้องหอพักใหม่ที่แพรอยู่นะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ว่าหอพักเนี้ยที่แพรอยู่เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะคะกว้างขึ้น กว้างนะคะ ความกว้างเนี่ยก็แบบกว้างขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยนะคะ ถ้าใครไม่เคยดูคลิปรีวิวหอพักเก่าที่แพรรีวิวนะคะ เดี๋ยวแพรจะขึ้นคลิปไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมารีวิวหอพักนี้ให้ดูนะคะ หอพักปัจจุบันที่แพรอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะทุกคน อันดับแรกนะคะ ก็จะเปิดเข้ามาก็จะเป็นภายในห้องแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นภายในห้องแบบนี้เลย กว้างมาก ดู เดินเข้ามานะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีเตียงนอนให้ด้วยนะคะ ทุกคนอันดับแรกสิ่งที่หอก็ต้องมีให้อยู่แล้วนะคะ คือเตียงนอนนะคะ แล้วก็จะมีมุม สวิตช์ไฟตรงนี้นะคะ เปิดปิดไฟนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีพัดลม บนฝาเพดานนะคะนี่บนเพดานแหละ เป็นพัดลมหมุนนะคะ แต่ไม่ค่อยได้เปิดหรอก เพราะว่ามันเบามาก ก็เลยเอาพัดลมส่วนตัวมานะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ นี่หนึ่งตู้ นี่ แล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ นี่ โต๊ะเครื่องแป้งก็พอดีนะคะ ก็แบบเวลาส่องแต่งตัวอะไรนะ ก็ได้แบบหันซ้ายหันขวาได้อย่างนี้เลย นี่ โต๊ะเครื่องแป้ง นี่ ก็จะมีลิ้นชักใส่ด้วย ก็ของก็อาจจะรกนิดนึงเนาะ นี่ โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็น ตู้นะคะ ตู้แบบเก็บของแบบใส่ของกินของอะไรต่างๆ ที่เราแบบเอามาใส่ไว้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นภายในตู้แบบนี้ ต่อมานะจ๊ะก็จะเป็นตรงนี้ นี่คือโต๊ะ กินข้าวนะคะ เขาให้เรามานะคะ ทุกคน สี่เหลี่ยมก็คือแบบใหญ่มากใหญ่เวอร์ เป็นแบบโต๊ะดีด้วยนะ แบบมานั่งทานข้าวตรงนี้แพรก็จะมานั่งกินประจำเลยนะคะ เอาข้าวมานั่งกินนะ เพราะแบบมันสะดวกสบายนะ หรือมีงานการบงการบ้านอะไรเนี่ย ก็จะมานั่งทำตรงนี้เลย แล้วก็มีเก้าอี้2ตัวนะคะ ตรงนั้นอยู่1ตัว ตรงนั้น1ตัว ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับภายในห้องนะคะ ก็คือแบบ กว้างนี่นะคะสำหรับภายในห้องนะคะ ทุกคน ก็คือแบบดูสิ คือแบบ กว้างมากเลยนะคะ ทุกคนก็คือแบบโคตรกว้างกว้างแบบกว่าหอที่แพรอยู่ที่อันเก่านะคะ ก็คือแบบกว้างเห็นได้แบบนี้เลยนะคะ แบบวิ่งเล่นก็ได้นะคะ ออกกำลังกายหรือจะทำอะไรก็ได้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูข้างนอกนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคนส่วนข้างนอกนะคะเขาก็จะมีประตูกั้นให้ด้วยนี่ เป็นประตูกันยุงนะคะ1ชั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นประตูสีตรงนี้ด้วยนะคะ เดินออกมาก็จะเป็นหน้าระเบียงเลย หน้าระเบียงก็คือแบบ เท่าๆอาจจะกว้างหรือเท่าเดิมไม่รู้ น่าจะประมาณเท่าๆกับหอเก่านะคะ ก็น่าจะประมาณนั้น แต่ก็มีความยาวกว่า ก็ตากเสื้อผ้าอยู่นะคะ ก็จะมีราว ตากประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูความกว้างนี่นะคะ ความกว้างก็จะอยู่ประมาณนี้เลยจ้ะ นี่ ก็ดีนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูภายในห้องน้ำกันค่ะทุกคน นี่ห้องน้ำก็จะเป็นแบบ มีฝักบัวด้วยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกระบายให้แสงเข้ามาเนาะ ก็จะมีกระจก ตรงนี้ กระจกไว้ส่องนะคะ แต่แพรก็เอาพวกแป้งพวกอะไรมาวางตันไว้หมดแล้ว แล้วก็มี ซิงค์นะคะ อ่างล้างหน้าแปรงฟันนะจ๊ะ แล้วก็มีถังอาบน้ำ มีชักโครกนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ซื้อมานะคะ เพื่อนซื้อมา ก็จะมีนี่ ราวตากผ้า ราวพาดอะไรผ้าไว้ อะไรประมาณนี้แหละ ก็ตกแต่งก็จะเป็นแบบกระเบื้องแบบลาย หงส์หรือเปล่า หงส์หรือนกกระยางอ่ะทุกคนไม่แน่ใจ ก็จะเป็นฟีลแบบชมพูมา นี่เป็นชมพูไล่ลงมาเป็นฟ้านะคะ ทุกคน นี่เป็นฟ้านะนี่ประมาณนี้นะคะสำหรับภายในห้องน้ำนะจ๊ะ แล้วแพรก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูวิวข้างนอกนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือแบบร้อนมากนี่ ร้อนมากเลย เดี๋ยวดูวิวข้างนอกกันทุกคนดู ว้าว ออกมาก็จะเป็นฟิลประมาณนี้เลยนะจ๊ะ คือแบบร้อนมาก นี่นะคะ นี่ อยู่ชั้นบนนะคะ ทุกคนห้องแพรอยู่ห้องที่11นะคะ อยู่ชั้นบนเลย นี่ก็จะแบบ เวลาแบบลมพัดอะก็คือแบบชั้นบนอะก็คือแบบอากาศเย็นมากทุกคนแบบเย็นสบายมากเพราะว่ามีลมพัดเข้ามานะคะแล้วก็แบบรู้สึกแบบเราก็ออกมาแบบ ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็แบบบรรยากาศเช้าๆแล้วก็ออกมาแบบสดชื่นบรรยากาศรับอะไรแบบนี้นะจ๊ะทุกคน แบบได้มองวิวภูเขาด้วยนะเดี๋ยวให้ดูนี่นะจ๊ะทุกคนก็จะเป็นวิวภูเขาด้วยตรงนู้น นะคะก็จะเป็น ภูเขานะอยู่บนชั้น2ก็คือแบบเห็นวิวชัดเวอร์นู่นดู เวลาแบบมีหมอกอะไรประมาณนี้ก็จะเห็นเป็นหมอกนะหมอกมิดภูเขาเลย ก็คือแบบด้านล่างตรงนี้ก็คือ ที่จอดรถนะคะโรงจอดรถนี่อันนี้ก็ แพจอดรถไว้อยู่นะคะนี่คือน้องขาวๆน้องไข่มุกนะคะทุกคนจอดไว้อยู่ด้านล่าง ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนบรรยากาศด้านนอก ตรงนี้ก็จะเป็นถนนไปมหาลัยนะคะ ซอยหลังมอนะเขาเรียกว่าหลังมอราชภัฏนี่ประมาณนี้นะจ๊ะ วิวสวยๆ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้านะจ๊ะทุกคนนี่ก็เป็นบันไดลงนะจ๊ะชั้น2นะ นี่ มีชั้น1กับชั้น2เนาะทุกคน นี่ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูวิวด้านนี่นะจ๊ะก็คือด้านหน้าทุกคน
A few moments later.
คือแบบทุกคนลมมาแล้วแบบเย็นสดชื่นมากทุกคนคือแบบเนี่ยลมอ่ะ ดูผมสิทุกคน เย็นมาก ให้ดูแบบเย็นแค่ไหนดูผมปิวนะทุกคนดูสิ คือแบบเย็นมากไม่ร้อนเลย นี่ก็แบบหน้าหนาวแล้วยังไม่ได้ค่อนข้างที่แบบหนาวมากอะไรประมาณนั้นนะคะ เย็นนะคะบรรยากาศด้านนอกนะคะ รวมๆแล้วก็ดีนะคะดีได้บรรยากาศด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปราคาหอพักนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะที่จ่ายไปสำหรับหอนี้นะคะมันเท่าไหร่กันเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันในห้องกันดีกว่าค่ะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเรามานั่งรีวิวกับค่าใช้จ่ายกับหอนี้กันนะคะซึ่งหอพักเนี้ยที่แพรอยู่นะคะเป็นหอพักหญิงนะคะเป็นหอพักสตรีชื่อหอพักชวนชมนะคะอยู่ที่หลังม.ราชภัฏชัยภูมินะจ๊ะถ้าน้องๆคนไหนสนใจก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะถ้าน้องๆคนไหนที่มาเรียนม.ราชภัฏชัยภูมินะก็มาดูคลิปนี้ได้เลยแล้วก็หอที่แพรอยู่เนี่ยก็เป็นแบบ ราคาตอนช่วงแรกๆอ่ะจ่ายเป็นค่ามัดจำ 2,000 บาทนะคะ แต่แพรมีรูเมทที่อยู่ด้วยกันนะคะ คือ 1 คนนะคะ เพื่อนอีก 1 คน ก็แบบค่าใช้จ่ายมันก็จะประหยัดขึ้นนิดนึง จ่ายค่ามัดจำนะคะ 2,000 ก็ตกไปที่คนละ 1,000 บาทนะคะ แพรแล้วก็เพื่อนจ่ายนะคะ แบ่งกันจ่าย แล้วต่อมาวันเปิดเทอมแรกนะคะ ก็แบบไม่ได้อยู่ค่ะ โควิดมาผ่าก่อน แล้วก็แบบเรียนออนไลน์จ้า อยู่บ้านแบบยาวๆ แล้วก็แบบเสียค่าหอให้เขาฟรีๆจ้ะ 5,000 บาท แต่จริงๆอ่ะจ่ายเต็มนะคะ แต่ แพรจ่าย 5,000 เพื่อนก็จ่าย 5,000 แบบแบ่งกันจ่าย แล้วก็คุยกับเพื่อนแบบ แบบไม่ได้มาอยู่หอนะทุกคนแบบช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดพอดี แล้วก็เลยแบบ มาแบบไปๆแต่ไม่ได้มาอยู่เลยนะคะ ก็มาดูหอบ้าง แล้วก็แบบไปกลับบ้านนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือแบบไม่ได้อยู่เลย แล้วก็แบบไม่ได้เสียค่าไฟด้วยนะคะ ต่อมาเทอม2นะคะ ก็คือเทอมนี้นะคะที่แบบ มหาลัยเปิดแบบเรียน onsite ได้แล้วนะคะ ก็คือแบบโควิดก็เบาบางลงแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้จ่ายค่าหอนะคะ ก็คาดว่าก็จะได้จ่ายแบบเร็วๆนี้แหละค่ะ ก็ 5,000 บาทเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จ่ายกับเพื่อนด้วย 5,000 บาทก็จะเป็น 10,000 บาท ถ้าอยู่2เทอมก็ตกประมาณคนละ 10,000 บาทพอดีนะคะสำหรับค่าหอนี้แบ่งกันจ่าย ตกคนละ 10,000 บาทค่ะทุกคน ถามเอาว่าถ้าถามแพรว่ามันแพงไหมก็ สำหรับตัวเราก็ถือว่า ไม่แพงนะ เพราะว่ามันก็เป็นแบบเจ้าหอเขาที่แบบทำมาสำหรับกว้างขนาดนี้ถือว่าไม่แพงนะ อย่างที่แพรอยู่หอเก่าอะทุกคนแล้วแบบตอนที่แพรย้ายออกเขาเพิ่มขึ้นเป็นอะ 10,000 บาทจากที่เช่าอยู่ 9,000 นะ ตอนนั้นอะแล้วก็เพิ่ม 10,000 บาท แล้วตอนนั้นก็คือย้ายออกเลย แล้วพอมาเจอหอนี้นะคะ จริงๆอะรูเมทมาเจอก่อนหอเนี้ย แล้วก็แบบคุยกันตกลงกันงั้นก็เอาห้องนี้ก็ได้เพราะว่ามันกว้างนะคะทุกคน แล้วตอนหอนั้นนะคือแบบไม่ได้ครึ่งของห้องที่แพรอยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะทุกคน แล้วแบบ มันแคบอะแคบแบบมันแคบมากเลย แต่ถามว่าหอนู้นมันดีไหมมันก็ดีนะทุกคน แต่แบบ หอนี้มันดีกว่า แล้วก็ราคาก็แบบเท่ากันด้วยนะคะณตอนนี้ก็คือราคาเท่ากันแล้ว แต่หอนี้คือแบบดีมาก แล้วก็ได้วิวด้วย ได้วิวด้านนอกด้วยนะ จะบอก คือแบบลมเย็นนะคะทุกคน ตอนนี้แพรถ่ายเป็นเวลาบ่ายนะคะ คือแบบไม่ร้อนเลย และอากาศอะร้อนอยู่ แต่ว่าอยู่บนชั้นอะชั้นบนนะ ชั้น2เนาะ มันก็เลยแบบเย็นสบายนะจ๊ะ ลมพัดผ่าน ก็คือแบบเปิดประตูไว้ตลอดเลย แพรไม่ปิดห้องนะทุกคน ก็แบบเวลาอยู่ห้องอะเปิดไว้ให้ลมพัดเข้ามานะคะ แล้วมันไม่ร้อนนะจ๊ะ เป็นประมาณนี้ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่แบบมาเรียนม.ราชภัฏแล้วยังไม่มีหอนะคะ ก็สามารถทัก direct Facebook แล้วก็ IG Instagram มาได้นะคะ พี่ก็จะตอบน้องๆทุกปัญหาทุกคำถามเลยนะคะ เท่าที่พี่ตอบได้นะคะ ถ้าน้องๆคนไหนอยากจะหาหอแถวๆใกล้ม.หรือแบบดูรีวิวนะคะ ว่าแต่ละหออยากเข้าไปอยู่หอแบบไหน อยากได้หอแบบไหนก็สามารถดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้นะจ๊ะ อาจจะ ได้เป็นคำแนะนำมากไม่น้อยก็สามารถมาดูคลิปนี้ก็ได้นะจ๊ะน้องๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะจ๊ะก็ขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย